สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเจมอีกแล้วนะคะ วันนี้พาทุกคนมาเก็บลูกกะละปั้นเหรอนะคะ หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรแครบเบอรี่เหรอแครบเบอรี่ไหมไม่รู้นะเดี๋ยวเจมจะขึ้นชื่อไว้ให้นะคะ วันนี้ก็เจมมาหาเพื่อนนะคะ อยู่ที่เมืองกอตก้านะ จากบ้านเจมมาที่เมืองกอตก้าประมาณ 150 กิโลเมตรได้นะคะ ก็นั่นแหละเจมอยากเห็นเพราะว่าแถวบ้านเจมเจมไม่รู้ว่าเขาไปเก็บที่ไหนกันนะคะ แล้วเจมก็ไม่รู้ด้วยว่าแบบมันมีอยู่ที่ไหนนะคะ เอาเควินมาด้วย เอาเควินมาด้วย ยายเก็บกำลังเก็บอยู่ แล้วก็เพื่อนนะคะเขาพามาเขารู้จักป่าเนาะเขาก็เลยพามาเก็บนะคะเนาะวันนี้ก็สมใจอยากแล้วอยากเห็นว่าต้นมันเป็นยังไงลูกมันเป็นยังไงคืออยากชิมเพราะว่าคือมันเป็นผลไม้ที่ราคาแพงแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะหายากนะทุกคน ก็วันนี้ก็มาเก็บมันก็ไม่ค่อยมีหรอกนะคะเหมือนเขาแบบเก็บกันไปเยอะแล้วมันก็มีแบบให้เก็บนิดหน่อยนะก็เดี๋ยวเจมจะพาไปดูบรรยากาศแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูว่าลูกมันเป็นยังไงนะทำไมมันถึงแพงนะเดี๋ยวไปดูกันนะคะทุกคน
เควิน
หนาวไหมลูก เควินก็มาด้วย คุณพ่อก็ขับรถมาพ่ออยู่รถใช่ไหมลูกพ่อนอนอยู่รถ เควินก็มาเก็บผลไม้กับแม่ นี่ หนาว นอนกินนมรอนู่นนะคะ ยายอยู่นู่นยายกับเพื่อนเพื่อนเต็ม2คนนะคะเนาะเขาก็รู้จักป่าเขาก็พามา บรรยากาศป่ามันก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนที่มันเกิดแต่ว่าแถวบ้านเจมเจมไม่รู้ว่ามันมีที่ไหนที่มันมีลูกอันนี้นะคะนั่นแหละก็เลยแบบบอกเพื่อนเพื่อนก็บอกว่ารู้จักอยู่นะคะ เพื่อนเขาก็เลยพามาเก็บนี่นะคะ ทุกคนมันก็จะแบบเป็นอย่างเงี้ย คือมันจะเป็นลักษณะพื้นมันจะเป็นอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะมีลูกมันอยู่ เดี๋ยวเจมหาก่อนตะกี้เจมเห็นแวบๆอยู่ มันไม่ค่อยมีแล้วแหละ คือคนเข้ามาเก็บไปเยอะแล้วอะทุกคน มันก็เลยไม่ค่อยมีเดี๋ยวนะ เจมตามหาก่อนเผื่อเจอสักลูกแวบๆ เดี๋ยวเด้อหาก่อนนะ มันจะเป็นลูกมันจะสีแดงๆอย่างเงี้ย <laughs> นี่ดู นี่นะคะ มันจะขึ้นอยู่อย่างเงี้ย ลูกสีแดงๆแต่ลูกมันเล็ก มันไม่ค่อยมีนี่นะคะ นี่ จะเป็นอย่างนี้อันนี้ลูกมันเล็ก เน่าแล้วก็มีนี่ ปกติลูกมันแล้วแต่บางที่นะ บางที่มันก็จะน่าจะลูกใหญ่กว่านี้นะคะ นี่มันก็จะเกิดอยู่แบบเนี้ยนะคะ คือเก็บกว่าจะได้แต่ละลูกทำไมมันถึงมีราคาแพงนะทุกคนไม่ต้องสงสัยเลย นี่ มองนี่นะคะ ดูนี่ นี่ ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ลูกมันเล็ก มันเริ่มไม่ค่อยมีแล้ว นี่นี่เน่าไปแล้ว นี่ดู นี่นะคะ เห็นไหมเอ่ย ก็จะเป็นอย่างนี้ โอ้ยหนาว นี่ รอยคนเหยียบ ก็จะเป็นแบบเนี้ย ลูกมัน นี่นะคะ โอ้ นี่ลูกใหญ่2ลูก นี่ คือเก็บกว่าจะได้ คือมันไม่ค่อยมี ถ้ามันมีแบบเยอะๆดกๆ มันก็น่าจะเก็บได้เร็วอยู่ นี่ จะเป็นแบบนี้ มันก็เลยแบบเป็นผลไม้ที่มีราคาแพงนะคะ นี่จ้ะ นี่ นี่เด้อ ลูกกาลาปัลโล กาลาปัลโล ชื่อภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไร แครบเบอรี่หรือยังไงนี่แหละเต็มก็ไม่แน่ใจ นี่รสชาติมันก็จะแบบออกเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวจี๊ดเลย เก็บแบบนี้ นี่นะคะ คือถังนึงเขาก็ขายกันอยู่ 70-80 <laughs> ราคามันสูงนะทุกคน เพราะว่ามันเก็บยากนะ มันเก็บค่อนข้างที่จะยากนี่นะคะ นี่กว่าจะได้แต่ละลูกนี่นะคะ นี่ เป็นแบบนี้ เห็นไหมซูมใกล้ๆ นี่หนึ่งลูกสองลูก นี่จ้ะ นี่จ้ะ ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ ลูกเล็กมาก อึ๊บ โอ้ยเดี๋ยวนะ หนาวเย็นมือ จะไม่ได้เอาถุงมือมา ไป เดี๋ยวไปดูยายเก็บกัน โอ้เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อน นี่ ถ้ามันมีเยอะมันก็จะสองสามลูกติดกันอย่างนี้ นี่นะคะ แถวบ้านเจมมันไม่มีนะทุกคน โอ้ยนี่ลูกใหญ่ ถ้าลูกใหญ่มันก็จะประมาณนี้เลยนะ อู้ตรงนี้เยอะ แดง เห็นไหมนี่ แดงตรงนี้เยอะอยู่แล้วเนี่ย เดี๋ยวเจมไปหาถังมาใส่ก่อน โอ้ เต็มเลย ไปทุกคน เดี๋ยวพาเดินไปดูยาย ยายเก็บได้เยอะยัง หนาว ลมแรง เห็นหน่วยมันบ่ยาย ตามหาขวดนมเควินบ่เห็นเลย จากว่ารถมองใส่ว่าขวดนม
รถมันก็
ขวดนมเควิน โอ้ยายก็ได้หลายละ
บ่เห็นจ้อยติ
เบิ่งยายโชว์ดู โอ้ ได้อยู่เก็บไปเก็บมาก็ได้
เก็บวนไปวนมา
เก็บ
บ่เห็นจ้อยที่ขวดนมลูกอ่ะ
บ่จักก็วนกลับไปทางไหนบ่
ปั้น อีตัวซาดลูก ทางหาดีๆเด้อ คือตั้งอยู่แต่ถ้วยนี่มันนี่
อะไรพี่เฟิร์ส
บอกถึงผัวพี่พูดมามูมันเก็บหลายๆพี่ซับบ่หอบคนผู้นอนที่หาตัง
<laughs>
เดี๋ยวยังไม่ได้
เก็บบ่หมด บัว
ว่าถ้าไม่มีแผลมันเก็บว่า
เอา ห้องผู้ใดยางแล้วก็ห้อยคนเดินยาง
ห้อยคนย่างจนว่า
เออกินมุนเนาะ
จ้า อีกอย่างมันก็เทิงศิลาเทิงศิลาเหรอแม่มันออก2-3 อาทิตย์ก่อนเหรอแม่
เออ เขาเก็บเอาจนหมดพอแห้งอะ
แม่นอยู่
อืม
แรกๆมันก็สิหลายอยู่นี่เบิ่งทรงมันน่ะ
หลาย อืม เพราะว่ามันถ้ามันดกมันดกเป็นฟืนอยู่ เอาตักอันนี้มาตักเอาขัวมาตัก
อืม พี่ย้ายมาทางในป่าพี่แหม่
อืม
ย้ายไปเลาะอยู่ทางพุ่นไหม พี่ย้ายมาพี่ สมพ่อมันแพงดอกเนาะ <laughs> โอ้ ให้ป้าพี่หลายยาย เอามา แม่ซิมเบิ่งยังแม่ว่ามันคือหมากหยัง
คือมักองุ่นดอง
เออเนาะแต่มันแซ่บได้เอาไปคนน้ำพริกปลาร้ากินเป็นตาแซ่บแล้วเนาะ
เออมันคือองุ่นดองแม่กินแล้ว
เอาไปคนน้ำพริกปลาร้าซิมเบิ่งโอ้ของยายเก็บสองมือเลย นี่ก็ว่าเธอหยิบมานะบ่ฉันอยากซิมว่าซั่นบ่ได้หยิบมานะ
อืม ส้ม ส้มแซ่บส้มคือบักองุ่นดองเรา
เอาไป เอาไปกินใส่ปลาร้าคือสิแซ่บเนาะพริกปลาร้าเนาะ โอ้มื้อนี้วันอาทิตย์ร้านไทยปิดบ่ได้กินดอกปลาร้าเฮาอีกล่ะ มีปลาร้านางฟ้าอยู่ พี่เฟิร์สอยู่บ้านมีปลาร้ายังไม่เปิดบ่ จะซื้อไปอยู่บ้านบ่มีปลาร้ากินนะ ปลาร้ามืดไหม บ่ได้ยิน <laughs> เงียบปิ๊บ
หนูกำลังสิกินกะละปั้นหนู
<laughs> หูซอยเก็บอยู่
<laughs>
พี่แม่ในป่าเพียเออ
เก็บหลายคนก็ม่วนอยู่เนาะ
มันก็ม่วนเนาะโอ้ยหมาผู้เดียวหนูเก็บได้กำนึงหนูก็กลับบ้านซะแล้วนะ
พอรู้แล้วว่าติ
เออ
พอรู้ว่ามันอยู่จั่งใดไปจั่งใดว่า
เออหนูพอรู้ว่ามันปานเป็นจั่งซี้เนาะ
มันเป็นเครือแล้วนะมันเป็นเครือมัน
เออมันเป็นเครือแล้วหน่วยมันก็อยู่เป็นเครือเป็นเครือเนาะ
อืม อืม สิป้าอยู่ปีหน้า พ้อกันแล้ววะ
อืม <laughs>
<laughs>
พ้อกันนะติละวะ
เราบอกว่าปีหน้าพ้อกันว่าซั่นแล้วว่า อืม
ต้องเอาถังน้อยๆนะแม่มาใส่
ค่อยได้เต็มไว้เด้
ถังโยเกิร์ตหนูนะไม่ค่อยคือได้หลาย
ค่อยได้เต็มไว้เด้
<laughs> ก็สิเต็มไว้ หนูว่ามันคือบักข้อไหมเอาไปคนใส่น้ำพริกปลาร้ากินสิคือสิแซ่บไหม
บ่บ่ มันคือบักองุ่น คือองุ่นดอง เอาไปหอดแล้วไปตำพริกปลาร้าเนาะ
เนาะ มันแซ่บไหม
เย็นสด
หนูว่ามันแซ่บกว่าบักป้อลูกกาบักป้อลูกกามันขมหนูว่า อันนี้มันเปรี้ยวมันกินกับปลาร้าคือเป็นแต่แซ่บสันเด้
อืมแซ่บอยู่ดอง
พูดล่ะ